มูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยจัดพิธีเททองหล่อองค์พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ที่บริเวณลานเทียนมณฑลพิธีทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีมูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยจัดพิธีเททองหล่อองค์พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์โดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวากรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และพลโทอัดสิงหสถิตประธานกรรมการมูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสทั้งนี้นายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์พันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 22 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมงานในครั้งนี้ภายในพิธีมีการกล่าวสุนทรพจน์เชิดชูเกียรติบรรพชนชาวอุบลราชธานีน้อมรำลึกคุณงามความดีพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าชุมพลสมโภชกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ของนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษาการแสดงหมอลำกรอนลำเรื่องจากสมาคมหมอลำจังหวัดอุบลราชธานีการบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์จากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 22 จากนั้นเป็นพิธีบูชาฤกษ์บวงสรวงเทวดาพราหมณ์บูชาฤกษ์อ่านโองการพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ก่อนจะมีพิธีเททองหล่อเวลา 20:29 น.ต่อมาเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประธานฝ่ายสงฆ์โปรยดอกไม้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์พลโทอาจสิงหสถิตประธานกรรมการมูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์ศรีวนาลัยประธานฝ่ายฆราวาสและคณะกรรมการคณะที่ปรึกษาแขกผู้มีเกียรติโปรยดอกไม้ถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรสำหรับพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์จะดำเนินงานสร้างบริเวณด้านข้างศาลหลักเมืองด้านทิศตะวันตกซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะ
ดอกไม้นะครับ เป็นสิริมงคล ร่วมกันนะครับ เป็นสามัคคีธรรม อันยิ่งใหญ่